สวัสดีพี่น้องชาวว่าวนะครับ มาชมตัวที่3นะครับ เป็นว่าว แอกโบราณนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เป็น number 3นะครับว่าวมีด้วยกันทั้งหมด5ตัวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่3นะครับ หมายเลข3ครับ number 3นะครับ ก็ สวยงามตามท้องเรื่องครับ นี่ครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ ติดเสร็จแล้วนะครับดูด้าน นอกเนาะเดี๋ยวไปดูเรามาเปิดดูด้านโครงต่อนะครับ ก็ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้นะครับ นี่สวยงามนะครับ สวยงาม ครับ เรามาดูด้านโค้งครับ เราจะวิ่งด้านหน้านะครับ ด้านโค้งก็ได้นะครับ วิ่งได้ทั้งสองระบบนะครับ ครับสวยงามครับ การมัดเชือกนะครับ เอ๋นะครับ สวยสวย ไม้ตัวนี้ก็เป็นไม้ไผ่สีสุกทั้งลำนะครับว่าวตัวนี้นะครับ โอ้ไม่ใช่นะครับ
ใช่ซีสุ ตัวซีสุข้างหลังมันนี้
ใช่ไหม
คุณน้าบอกว่าเล็ก
ตัวซีสุ
เออลูกแล้วเอาเล็กล่มมาไว้นี่ก็เดี๋ยวมีใครมาชน ล่มหัวมันนี่เวลาวัดไปเนาะ
ครับสวยงาม
โอ้ขนาดจ๋า
เอาเรื่องครับ เอาเรื่องครับ นี่ หวานเจี๊ยบเลย โอเคนะครับผม เดี๋ยวไปเจอ ตัวต่อไปนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ